ตอนที่สาม ร่วมด้วยช่วยกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง เน้นย้ำเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง สามต้องป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง หนึ่ง ต้องสำรวจ เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังจะต้องสำรวจแปลงมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมอ โดยการเดินสำรวจเป็นรูปแบบตัว U หรือที่เรียกว่า U-shape และจะต้องสังเกตมันสำปะหลังทุกต้น เพื่อค้นหาต้นที่เป็นโรค หากพบอาการใบด่างควรจัดการทำลายทันที สอง ต้องทำลายต้นเป็นโรค เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลัง หากพบต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคใบด่างมันสำปะหลัง ควรทำตามคำแนะนำของหน่วยงานราชการ โดยเลือกปฏิบัติตามความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นวิธีฝังกลบ วิธีใส่ถุงหรือใส่กระสอบ วิธีบดสับ และวิธีใช้จอบหมุน สาม ต้องใช้พันธุ์ทนทาน เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังต้องใช้มันสำปะหลังพันธุ์ดี ทนทานต่อโรคใบด่างมันสำปะหลัง ซึ่งมีอยู่สี่พันธุ์ที่อยากมาแนะนำ ได้แก่ พันธุ์ระยอง เจ็ดสิบสอง พันธุ์เกษตรศาสตร์ ห้าสิบ พันธุ์ห้วยบง หกสิบ และพันธุ์ระยอง เก้าสิบ หากเกษตรกรขนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังข้ามอำเภอ หรือข้ามจังหวัด ผู้ขนย้ายจะต้องประสานกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัด เพื่อตรวจสอบการประกาศคณะกรรมการส่วนจังหวัดว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกจร เรื่องการควบคุมการขนย้ายต้นพันธุ์ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังของจังหวัดต้นทางและปลายทาง หากมีการประกาศใช้ ต้องดำเนินการขออนุญาตการขนย้ายต้นพันธุ์ ท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ตามหลักเกณฑ์และวิธีการของคณะกรรมการส่วนจังหวัด ว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือกจร ของจังหวัดนั้นกำหนดอย่างเคร่งครัด สาม ต้องป้องกันกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลัง ต้องสำรวจ ต้องทำลายต้นเป็นโรค ต้องใช้พันธุ์ทนทาน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัด หรือสำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน